Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นงานเดรส น่าจะเป็นงาน งานเกาหลีมั้ง งานเกาหลี เป็นเดรสแนวลูกไม้นะ เออ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะ เขาบอกสวยมาก แต่เรามาช่วยกันดูว่าสวยไหม จะมาขายอยู่ สวยไหม สวยไหม อุ๊ย อันนี้ชุดว่ายน้ำของเขา ชุดวันเนี้ย โอเค อันนี้เป็นชุดว่าย เปิดมาเจอชุดว่ายน้ำของใครพี่เขา พี่เขาใส่มาไม่หมด ใส่มารวมกัน เออ อันนี้ชุดว่ายน้ำ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ น่าจะรวมให้ เขาน่าจะรวมให้อยู่ ชุดว่ายน้ำ เขาน่าจะรวมให้ เออ ใครเข้ามาแล้วนะคะ อันนี้อย่าเพิ่งตกใจนะ พี่เขายัดมาให้ พี่เขายัดมาให้ ชุดว่ายน้ำ ไม่เกี่ยวกันนะ เดี๋ยวเรามาดูเดทนะคะ เรามาดูเดทเนาะ อุ๊ย สวยมากเลยค่ะ เป็นเดทลูกไม้นะ ลูกค้าดูใหม่กริบเลย ป้ายห้อยด้วย ใหม่มาก ใหม่มากเลยค่ะ เป็นเดรสลูกไม้ ใส่ไปงานได้ ใส่ไปเที่ยว ใส่ไปอะไรได้นะคะ งานเซเลบมากเลย ดูต่อไปค่ะ ชมต่อไปนะคะ อุ้ยน่ารักมากลูกค้า เลทส่งเรามีนะ เลทส่งมีให้นะคะ เลทส่งมีให้นะ อันนี้ราคาถ้าขายแบบ จริงๆอ่ะ อยู่ที่ประมาณ สามร้อยแปดสิบ สามร้อยเก้าสิบ เนี่ย เนี่ยไปลงตลาดได้นะ ไปลงแบบ เอ่อ พวกคนทำงานนะคะ มีอยู่ มี มี สวยมากลูกค้าบอกเลย สวยมาก อ่ะ เดี๋ยวไปเรื่อยๆ เอาสีดำผ่านไป สีขาวค่ะ สีขาวค่ะ อุ้ยตัวนี้เลิศมากเลย งานดาราเลยเนี่ย ตัวนี้เลิศมากเลยลูกค้า ตัวนี้จะเป็นมินิเดส เลิศมาก สีสวยมาก ลูกไม้ค่ะ จะเป็นสไตล์นี้นะ สไตล์คนทำงาน สวยๆ
แนว
เอาไปขายที่ที่แบบว่าที่ถนนคนเดินอะไรอย่างเงี้ย ก็จะได้ประมาณ เอ่อ ตัวละร้อยห้าสิบ ร้อยแปดสิบ สองร้อย แล้วแต่ลูกค้านะ บางท่านนะคะ บางท่านเอาไปขึ้นห้างพวกแบบ พวกเซ็นทรัลพวกอะไรอย่างเงี้ย มีนะ มีนะ มีเอาของเราไป มีนะ ตัวนี้แอบเซ็กซี่มาก เป็นจัมป์ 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 เป็นจัมป์นะคะ เป็นจัมป์ แล้วก็จะมีพวกแบบอื่นๆ อันนี้เป็นอะไร อันนี้น่าจะแฟชั่นเนาะ อุ้ยเลิศ อันนี้เดรสค่ะ ปนๆมาเนาะ มีทั้งลูกไม้ มีทั้งเดรส แฟชั่นล้วนเลยตัวนี้ แฟชั่นล้วนเลย แฟชั่นล้วนเลย ป้ายห้อย สวยค่ะ สวย งานดีมากลูกค้า อยากเอามาขาย เอามาขายปลีกดีไหม ขายส่งก็ขาย ขายปลีก ขายปลีกด้วย ขายส่งด้วย ขายปลีกด้วย ขายส่งด้วยดีไหม สวยค่ะ Uniqlo ก็มานะ Uniqlo ก็มาลูกค้าตัวนี้ แม่ค้าปากซีดมากเลย อันนี้มา มาสองกระสอบเนาะ เลิศมากลูกค้าดู เลิศมากเลยค่ะ เอาไปแขวนแขวนรีดๆเนาะ เอาไปแขวนแขวนรีดๆ Forever ก็มีค่ะ ตัวนี้ Forever ก็มานะ ตัวนี้ อืม ลูกไม้ค่ะปาดไหล่ ดูแค่นี้พอเนาะ ดูแค่นี้พอเนาะ ปะปิดเลย ในกล่อง ใครสนใจทักมานะ
สีขาว
เฟิร์นขายทั้งปลีกทั้งส่งนะคะ ขายทั้งปลีกทั้งส่งเนาะ อันนี้อะไรอีกเนี่ย อุ๊ย มีขนมุ้งมิ้งด้วย สวยสวย ปิดค่ะ ปิดค่ะ